คลิปนี้เป็นคลิปที่สองค่ะ ในคลิปนี้เราจะถักตั้งแต่แถวที่สี่ไปจนถึงแถวที่แปดนะคะ ค่ะในคลิปแรกนะคะเราได้ขึ้นโซ่สามไว้แล้วนะคะ เมื่อเราถักโซ่สามแล้ว ต่อไปก็ให้ไปถัก F นะคะ ถัก F ลงไปในหลักถัดไปค่ะ จากนั้นก็ให้ข้ามไปสองหลักนะคะ ให้ไปถัก สอง เอฟ ลงไปในหลักที่สามค่ะ ถัก สอง เอฟ ลงไปในหลักเดียวกัน ต่อไปค่ะให้ข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ ให้ข้ามไปหนึ่งหลักแล้วก็ให้ไปถัก สอง เอฟ นะคะ ลงไปบนโซ่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ช่องนี้ ช่องที่เป็นโซ่หนึ่งค่ะ ให้ถัก สอง เอฟ นะคะ เมื่อได้แล้วให้ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่ค่ะ แล้วก็ถัก F ค่ะ ลงในหลักถัดไป แล้วก็ถักอีก หนึ่ง เอฟ ค่ะ ในหลักถัดไป เมื่อได้แล้วก็ให้ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่ แล้วก็ให้ถัก สอง เอฟ นะคะ ลงไปบนโซ่นี้ เมื่อได้ สอง เอฟ แล้วก็ให้ข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ ให้ข้ามไปหนึ่งหลักแล้วก็ไปถัก สอง เอฟ นะคะ ถัก สอง เอฟ ลงไปในหลักเดียวกัน ข้ามไปหนึ่งหลัก ในหลักนี้ให้ถัก สอง เอฟ นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งช่วงลายนะคะ ช่วงลายที่หนึ่งของแถวที่สี่ค่ะ ตั้งแต่แถวที่สี่นะคะ ไปจนถึงแถวที่แปด เราจะถักเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักเหมือนกันหมดเลย ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ หลักนะคะ จำนวนหลักมันจะมีเท่ากับแถวที่สามค่ะ ให้เรานับไปตามนี้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสี่ หลัก ค่ะเดี๋ยวจะถักให้ดูอีกหนึ่งช่วงลายนะคะ ในแต่ละแถวก็จะถักให้ดูทั้งหมดสองช่วงลายค่ะ ตั้งแต่แถวที่สามขึ้นไปนะคะมันจะมีสิบสี่หลัก แต่ตั้งแต่แถวที่สี่ไปถึงแถวที่แปดค่ะวิธีการถักจะถักเหมือนเดิมนะคะ ค่ะต่อไปถักช่วงลายที่สองนะคะ เราก็ข้ามช่วงลายที่หนึ่งไปสองหลัก ข้ามไปสองหลักนะคะหนึ่ง สอง แล้วก็ไปถัก F ค่ะ ถัก F ลงไปหลักนี้นะคะ แล้วก็ถักอีกหนึ่ง F ลงไปในหลักถัดไปค่ะ จากนั้นก็ข้ามไปสองหลักค่ะ ในหลักที่สามนะคะให้ถัก สอง เอฟ ลงไปในหลักเดียวกัน เมื่อได้แล้วก็ให้ข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ ให้ไปถัก สอง เอฟ ลงไปบนโซ่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่ค่ะ ต่อไปให้ถัก F นะคะลงในหลักถัดไป หนึ่งหลักอ่าแล้วก็ถักอีก หนึ่ง เอฟ ค่ะลงในหลักถัดไป เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่ แล้วก็ถัก สอง เอฟ นะคะลงไปบนโซ่นี้ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะให้ข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ แล้วก็ไปถัก สอง เอฟ นะคะลงในหลักเดียวกัน ค่ะตอนนี้ก็ถักเสร็จไปทั้งหมดสองช่วงลายนะคะ ต่อไปเราก็จะถักแบบนี้ค่ะถักวนวนไปเรื่อยๆวนจนรอบชิ้นงานนะคะ ค่ะตอนนี้เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะต่อไปก็ถักจบแถวค่ะ ให้ถัก ซี ลงไปในโซ่ที่สามนะคะ ค่ะก็ต่อไปนะคะเราก็จะถักแถวที่ห้านะคะ วิธีการถักก็จะถักเหมือนกับแถวที่สี่ค่ะ เมื่อเราถักจบแถวแล้วก็ให้ขึ้นโซ่สามโซ่ ต่อไปก็ให้ถัก F นะคะ ถัก F ลงไปในหลักถัดไป อ่าเสร็จแล้วนะคะ ให้ข้ามไปสองหลักค่ะ ข้ามไปสองหลักให้ไปถัก สอง เอฟ นะคะลงไปในหลักที่สามค่ะ ถักเพิ่มอีก หนึ่ง เอฟ นะคะ ในหลักเดียวกัน เมื่อได้แล้วก็ให้ข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ ข้ามไปหนึ่งหลัก ให้ถัก สอง เอฟ นะคะ ลงไปในช่องนี้นะคะ ช่องที่เป็นโซ่ ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อได้แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง ขึ้นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ให้ถัก F ค่ะ ถัก F ลงไปในหลักถัดไปนะคะ ถักลงไปหลักนี้ หนึ่ง เอฟ แล้วก็ถักอีก หนึ่ง เอฟ ค่ะ ในหลักถัดไป เมื่อได้แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่ค่ะ แล้วก็ถัก สอง เอฟ นะคะ ลงไปในช่องนี้นะคะ ช่องที่เป็นโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ ข้ามไปหนึ่งหลัก ให้ถัก สอง เอฟ นะคะ ลงไปในหลักนี้ค่ะ สองหลักสุดท้ายเราจะไม่ถักนะคะ เราจะข้ามไป ค่ะ อันนี้ก็เสร็จหนึ่งช่วงลายนะคะ วิธีการถักก็เหมือนกับที่เราถักแถวที่สี่เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะถักแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ถักวนรอบชิ้นงาน ค่ะ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกหนึ่งช่วงลายนะคะ เมื่อเราถักช่วงลายที่หนึ่งเสร็จ ข้ามไปสองหลักนะคะ ต่อไปช่วงลายที่สองก็เริ่มจากหลักนี้นะคะ ให้ถัก F ค่ะ ลงไปในหลักนี้ แล้วก็ถักอีกหนึ่ง F นะคะ ลงไปในหลักถัดไป เมื่อได้แล้วก็ให้ข้ามไปสองหลักค่ะ ให้ไปถัก สอง เอฟ นะคะ ลงไปในหลักที่สามค่ะ เสร็จแล้วต่อไปก็ให้ข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ ให้ไปถัก สอง เอฟ ลงไปบนโซ่นะคะ โซ่ก็คือช่องนี้ที่เป็นช่องเล็กๆ ให้ถัก สอง เอฟ ค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่ แล้วก็ถัก F ลงไปในหลักถัดไปค่ะ ถักอีก หนึ่ง เอฟ ในหลักถัดไป ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่ค่ะ เมื่อถัก F เสร็จแล้วขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็ถัก สอง เอฟ ค่ะ ลงไปในช่องนี้ ต่อไปให้ข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ ข้ามไปหนึ่งหลัก ถักลงไปในหลักนี้ค่ะ ให้ถัก สอง เอฟ นะคะ ลงไปในหลักเดียวกัน ส่วนสองหลักสุดท้ายก็ให้ข้ามไปเลย ค่ะ ตอนนี้เราถักเสร็จไปทั้งหมดสองช่วงลายนะคะ ต่อไปก็ ในแถวต่อๆไปนะคะ เราจะมีวิธีการถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ถักเหมือนกับแถวนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะถักไปจนถึงแถวที่แปดนะคะ ถ้าใครต้องการความยาวของกระโปรงมากกว่านี้ก็อาจจะถักเพิ่มเป็นสิบแถวก็ได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราถักมาจนครบทั้งหมดแปดแถวแล้วนะคะ ต่อไปก็ถักจบแถวค่ะ ให้ถัก C นะคะ ลงไปในโซ่ที่สาม ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นโซ่ไว้ก่อนนะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ ค่ะ แปดแถวแรกตรงนี้นะคะ จะมีแถวที่หนึ่งก็จะมีสิบหลักนะคะ แถวที่สองก็มีสิบสองหลัก แถวที่สามเป็นสิบสี่หลักค่ะ ตั้งแต่แถวที่สามไปจนถึงแถวที่แปดนะคะ จำนวนหลักจะเท่ากัน ส่วนวิธีการถักก็ตั้งแต่แถวที่สี่ไปจนถึงแถวที่แปดนะคะ ก็มีวิธีการถักเหมือนกันค่ะ ส่วนความยาวนะคะ ความยาวของกระโปรง ถ้าเราต้องการให้มันยาวกว่านี้เราก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวได้ค่ะ แต่ถ้าเราอยากได้กระโปรงที่มันสั้นกว่านี้ เราก็ลดจำนวนแถวลงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อในคลิปที่สามค่ะ